สวัสดีเจ้า สวัสดี 5 โมงเกิ่งจากเบลเยียมเจ้า คนงามว่าจะไปอันประกวดนางสาวน่านน่ะ แต่มาผ่อแหมกำเปิ้นแล้วไปละ มงลงเรียบร้อยละ นี่กะว่าไปประกวด ถ้าเขาบ่หื้อมงก็จะใส่มงคนเดียวนะนี่ งามก่อมงนี่ งามนะเนาะ มงหงส์ อันนี้เขาเรียกว่ามงหงส์ มงคนมีสตางค์เนาะ ไปซื้อหงส์ติดบ้านไว้เนาะ จะได้มีสตางค์หลายๆ วันนี้คนงามไปซื้อดอกไม้มาเจ้า งามก่อ งามก่อเนาะ งามเหมือนคนงามนั่นเนาะ งามเหมือนเจ้าของ ดอกนี่เขาฮ้องว่า ดอกหน้าวัว บางคนเปิ้นก็จะบอกว่า เออ ปลูกไว้ในบ้านบ่ดีเน่อ อี้เนาะ แต่คนงามอ่านแล้วมันดีนะ มันเป๋นดอก คือดอกความรักตี้มั่นคง อี้ เขาบอกว่าสีแดงคือดอกความรักมั่นคง แต่จริงๆ แล้วอะ อยากได้ดอกมะลิ ดอกพุดมาปลูกนะ มาปลูกในบ้าน แต่บ้านเขาบ่มีเนาะ ถามว่าทำไมถึงอยากได้ดอกพุด ดอกมะลิมาปลูกในบ้าน เพราะว่ามีความเชื่อว่าถ้าปลูกสองดอกไม้เนี่ยจะมีโชค มีลาภ มีเงิน มีทองเข้ามาในบ้านนะ ไหลมาเข้ามาติ๊กๆ อะ บ่เจื้อลองไปปลูกผ่อกะ ดอกมะลิหอมๆ ปลูกไว้หน้าบ้านเนาะ แต่จริงๆ อยากปลูกไว้ในห้องนอน เพราะว่าชอบกลิ่นดอกมะลิมากๆ เลย สตางค์ไทยนะนี่ 100 บาทเนาะ บ้านเฮายังใจ๊กั๋นอยู่ก่อ ใจ๊อยู่ก้า เปิ้นก็บ่เปลี่ยนง่ายๆ กั๋นเนาะ 100 บาท คนมีสตางค์ เอาสตางค์มาพัดมาหวี รวย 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 <laughs> รวย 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 <laughs> ตลกเนาะ ว่าอั้นนะ ว่าไปว่าอั้นนะ เฮาต้องว่าเฮามีสตางค์ แต่ว่าบ่มีหื้อใผยืมเนาะ มีสตางค์แต่บ่มีหื้อใผยืม เฮ้ย มงเปิ้นก็ลงไปละ อั้นก็เต้าอี้ก่อนนะเจ้า บ๊ายบาย หวัดดีเจ้า